สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Family Story นะคะ วันนี้เราจะมาทำมาม่าเผ็ดให้น้องกินกันค่ะ ตอนนี้ไส้กรอกก็สุกเป็นครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่กันค่ะ หม้อเล็กไปหน่อย ก็รอทำกันต่อไปค่ะทำมาม่าแกล้งน้องทานกันค่ะ ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีมาม่ารสนี้ค่ะ ซึ่งน้องชอบมาก แล้วก็จะมีไข่ไก่1ฟองค่ะ แล้วก็มี เป็นตัวชีสนะคะ แล้วก็มีไส้กรอกค่ะ แล้วก็มีสิ่งที่จะแกล้งน้องในวันนี้คือซอสมาล่าค่ะ น้องกินเผ็ดไม่ได้เยอะนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาน้องกันค่ะ ไปเริ่มทำกันเลย ไปค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะคะ ต้องล้างมือก่อนค่ะทุกคน ก็เตรียมหม้อ วันนี้ไหมคะทุกคน ใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไป ใช้นี้พอค่ะ นี่ค่ะต้องล้างก่อนเพื่อความสะอาด ก็ใช้น้ำก่อน ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วทุกคน เราก็มาใส่ไส้กรอกกันไปก่อนเลยค่ะ เพราะไส้กรอกจะนานกว่ามาม่านะคะ เส้นมาม่าจะ ง่ายกว่า ใช้มือเนี่ยนะคะ เราล้างมือเรียบร้อย ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น เหมือนเป็นตัวนี้มันเป็นออกใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ที่มันจะลดแคลครึ่งแคลค่ะ แบบจากปกติมันก็ประมาณ500ใช่ไหมคะ มันก็จะลดครึ่งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้มาม่าเป็นตัวนี้นะคะ ในการทำเพราะน้องชอบรสนี้ค่ะ ชอบสีนี้นะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ เส้นสังเกตได้ว่าเส้นมันจะ ถ้าแบบปกติมันจะหนากว่านี้นะคะ เส้นนี้มันจะเล็กกว่าค่ะทุกคน นี่ค่ะ ข้างในก็จะมีประกอบด้วย เนื้อสาหร่ายกับถั่วนะคะ แล้วก็เส้น ไม่ใช่เส้น ซอสค่ะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ เส้นมันจะมีปริมาณที่เส้นมันจะเล็กกว่า แต่มันยังเหนียวนุ่มเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะปิดแก๊สแล้วก็ เอาไปเทน้ำออกค่ะ ตรงนี้ร้อนนะคะ ร้อนค่ะ ไปค่ะ ตรงนี้มีน้ำนะคะทุกคน หอมมาก แล้วก็เราก็จะแยกไส้กรอกก่อน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ เทซอส ให้เบาที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะถึงขั้นตอนสำคัญนะคะทุกคน จะใส่ซอสหม่าล่านะคะ ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะทุกคน อันนี้นะคะ อีกสัก นิดนึง โอเคค่ะ ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่ไข่นะคะ จะใส่ไข่
หิวอ่ะ
ก็ต้องดูนะคะ ตรงขอบตรงนี้ ถ้ามันสุกแล้วมันจะมีอันนั้นนะคะ จะเป็นขุดๆแบบนี้ค่ะ ใส่ไปนิดนึงดีกว่าค่ะ อีกสักช้อนหนึ่ง ครึ่งช้อน น่ากินมาก ยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะ ใส่ชีสเข้าไปด้วยค่ะ สักสองแผ่น ค่ะแล้วก็เราก็จะ ตรงติดนิดหน่อย ติดปีกนิดหน่อย สักนิดเดียวค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะมาดูกันค่ะ โอเค นะคะปิดแก๊สแล้วก็ใส่ โอเคค่ะ ค่ะทุกคนก็เราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ นี่ค่ะ น้องกำลังเตรียมกินนะคะ แล้วก็มีไส้กรอก มีชีส แล้วก็มีมาม่าเผ็ดค่ะ มาดูกันค่ะว่าน้องจะชอบไหม
EP 4จะมาแล้วนะคะ EP 4
น้องอยากกินมานานมาก
จะกินชิ้นนี้แหละนี่แหละนี่แหละชี
โอเคไหนชิมซิกินให้หมดนะครับ
ครับ
ได้
โคกโคก
นี่ทำให้
เร็วเป็นคนใส่เอง ชีส
เปิดออกได้เลย เปิดออกมาได้เลย แล้วก็ใส่ เปิดรวมกันเลย
เดี๋ยว EP 5จะมาตอนนี้นะครับ
อร่อยไหม
ไปตรงนี้
ให้หยิบโค้กให้ด้วย ไปอร่อยไหม
ชีส
เป็นไงครับ ปฏิกิริยาเป็นยังไง
เดี๋ยวคอยดู
กินหมดไหมครับ
ครับ ดูชีบ้าง
ตัวนี้เป็นชีสเชดดาร์ชีสนะคะ ไม่ได้ชีสยืดค่ะ
ร้อน ร้อนมาก
ต่อด้วย
ขอกินน้ำซุปก่อน
เบื้องหลังการถ่ายทำ
เผ็ดไหมครับ
อันนี้น้ำเผ็ดนะ
น้ำเผ็ดด้วย
อันนี้น้ำมันเผ็ดจริงๆอ่ะ
มาพี่จะเฉลยนะ ว่าพี่ใส่อะไรลงไป พี่ใส่ซอสหม่าล่าลงไป
บายแล้ว
2 ช้อนนิดหน่อย
<laughs> อะไรว่าดำๆแบบนี้แล้ว
เผ็ดไหม สรุปภารกิจวันนี้เฟลนะคะทุกคน แต่มาดูกันค่ะว่าถ้าน้องกินหมดก็คือ ไม่เผ็ด
เอาตะเกียบไหมว่าอันนี้ตักยาก
พังแล้วเหรอ
วันนี้เอาตะเกียบใหม่ตักได้ง่ายมาก ตะเกียบใหม่ตะเกียบขอบคุณค่ะ อันนี้ตักได้อันใหญ่
อ่า ទៅមើលតាមតាណាអូខេ ណា
ขอขยับขาเก้าอี้ก่อนนะครับ
ទៀត ចិត្តអញអត់ទេអានេះវាយមកអត់ធ្វើការស៊ីប្រាក់ខែណាខ្ញុំចិត្តអញណាចង់ខ្ញុំមកស៊ីក្នុងនឹងកៅអី
เดี๋ยวจะกินไส้กรอกบ้างนะ
ចំណេញ ខាតក៏ស្អប់ចឹងណាខាងចឹងមែនមិនទៅសាក់ស្អីគ្នា
ได้กล่องเขียวยังครับ อันนี้รอถ่ายทำเลยนะครับ คือรอตั้งแต่บ่ายมันถึงนี่เลย
ขนาดใส่ซอสตัวนี้นะคะยังทำอะไรน้องไม่ได้ นี่ค่ะซอสตัวนี้ที่เราใส่ไปนะคะ สงสัยใส่น้อยเกินไปค่ะ
ถ้าผมเผ็ดจริงนะครับ ผมจะแบบใส่น้ำเปล่าเย็นๆมาเลย แต่ผมไม่เผ็ด มีน้ำโค้กนะครับ ไม่ทำให้ยิ่งเผ็ดขึ้น เดี๋ยวก็ตัดต่อแล้วครับ ถ้ากินหมดอันเนี้ย เดี๋ยวขอกินชีสบ้าง ไอ้ที่ผมอยู่โรงเรียนอะไร ปลาอยากปากใหญ่อ่ะ จะได้กินได้ง่าย
ไม่มีสาระเลย เราปวดขี้
ไม่มีอะไรทำหนูได้
ไม่กินไส้กรอกเหรอครับ
อ๋อพี่นาเห็นเขาคุยกัน
กินแล้วสองชิ้น
ลิสา เดี๋ยว
ไม่กินไส้กรอกด้วยเหรอ ปกติน้องไม่กินไส้กรอกนะคะทุกคนสงสัยเผ็ด
ไม่ ไม่พี่หนูจะกินน้ำในตู้เย็น
กินน้ำโค้กไงงั้นห้ามกิน
ได้
โอเค
เพิ่งออกกำลังกายไปลดน้ำหนักมาถึงแซงผู้ดีไปแล้วไปต้องมา
อร่อยไหมครับ
แต่ EP 4จะมานะครับ ดูนะครับผมมา
เอาช่วงเราเสียเลย
ผมมานะครับ
ไปไหน ดูค่ะทุกคน บอกไม่เผ็ดไม่เผ็ดนะคะ โอเคสรุปภารกิจวันนี้เราสำเร็จนะคะทุกคน น้องกินน้ำฮ่า
เอาน้ำมาวางล่อหนู
บ๊ายบาย
น้ำมาวางล่อหนู
แต่แม่ขอตัวไปกินก่อนครับ สรุปแม่วันนี้แม่แพ้นะครับ
แล้วถ้าชนะ
พี่ชนะ โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ บ๊ายบาย